สมเด็จพระเจ้าท้ายสระมีทายาทกี่พระองค์ สมเด็จพระเจ้าท้ายสระกษัตริย์พระองค์ที่ 3 แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ครองราชย์ปี 2251 ถึง 2275 ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดารวมห้าพระองค์ ได้แก่เจ้าฟ้านเรนทร บ้างสะกดเจ้าฟ้านแรน เจ้าฟ้าเทพ เจ้าฟ้าปทุม เจ้าฟ้าอภัย และเจ้าฟ้าบรเมศ บ้างสะกดเจ้าฟ้าปรเมศ พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาระบุไว้ดังนี้ สมเด็จพระเจ้ากรุงศรีอยุธยามีพระราชบุตรด้วยพระอัครมเหสีกรมหลวงประชานุรักษ์นั้นห้าพระองค์ คือเจ้าฟ้านเรนทรหนึ่งหญิง เจ้าฟ้าเทพหนึ่งหญิง เจ้าฟ้าปทุมหนึ่ง เจ้าฟ้าอภัยหนึ่ง เจ้าฟ้าบรเมศหนึ่ง ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาให้น้ำหนักไปที่พระราชโอรสสามพระองค์ คือเจ้าฟ้านเรนทร กรมขุนสุเร